และช่วงนี้อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะไปร่วมกันบริจาคให้กับน้องๆในพื้นที่ห่างไกลนะคะ ผ่านมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connext ED ค่ะ เพื่อพัฒนาการศึกษาไปยังโรงเรียนโดยตรง พร้อมรับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า ผ่านทางเว็บไซต์ connexted.org หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ โดยวันนี้อยากจะแนะนำโครงการเพิ่มโอกาสเรียนรู้เทคโนโลยีหุ่นยนต์ จากโรงเรียนวัดดอนทรายจังหวัดราชบุรีค่ะ สร้างโอกาสให้น้องๆนักเรียนที่สนใจเทคโนโลยีหุ่นยนต์ ได้มีโอกาสเข้าถึงและเรียนรู้ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีมีความจำเป็นต่อโลกของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะอนาคตการศึกษาของเด็กไทยก็คืออนาคตของชาติเรานั่นเองค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ ถ้าท่านไม่อยากพลาดการติดตามข่าวสาร รวมถึงชมแบบสด ๆ นะคะ สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ในการติดตามนะคะ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้ละค่ะ